โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายบ้านน้ำตก บ้านควนเคี่ยมนะครับ ตอนนี้เทคอนกรีตเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ลงยางมะตอย ยาแนวเรียบร้อย เอ่อลงลูกรังไหลทางข้างละห้าสิบเซน เสร็จเรียบร้อย รอทำความสะอาดถนน พร้อมรอ ตีเส้นผิวจราจร ทั้งสามเส้นนะครับ เส้นกลางแล้วก็เส้นข้างอีกสองเส้น